อง สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
สวัสดีครับ วันนี้เรามาทฤษฎีกันนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับ ออกไซด์คืออะไรนะครับ โลหะนะครับที่จะนำมาใช้งานเนี่ยนะครับ ก็คือมีการขุดพบนะครับเขาเรียกว่าสินแร่ก่อนนะครับ เป็นสินแร่นะครับ ในรูปของสารประกอบออกไซด์ของโลหะนะครับ หรือโลหะออกไซด์นั่นเอง เมื่อนำสินแร่นะครับ มาผ่านกระบวนการถลุงแยกด้วยไฟฟ้าหรือหล่อโลหะรีดตีขึ้นรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะให้ได้โลหะนั้นมานะครับ ก็เรียกว่าในรูปของโลหะบริสุทธิ์หรือโลหะผสมนั่นเอง แต่เนื่องจากโลหะบริสุทธิ์เนี่ยครับ หรือโลหะผสมมักจะไม่ใช่สภาวะที่มีความเสถียรภาพนะครับ ดังนั้นโลหะจึงพยายามกลับไปสู่ดังเดิมที่มีเสถียรภาพมากกว่านั่นก็คือโลหะออกไซด์นะครับ หรือสนิมนั่นเองครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการเกิดสนิมของโลหะจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แต่เราสามารถป้องกันได้ครับ อ่า อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ เป็นวงจรการนำสินแร่ครับมาถลุงใช้นะครับ เป็นแร่ทองแดงนะครับ อันนี้วงจรนะครับ อันดับแรกครับ เมื่อเรามีการขุดพบสินแร่นะครับ ทองแดงนะครับ ขุดพบสินแร่ทองแดงตามรูปภาพนะครับ อ่า นี่ครับ สินแร่ทองแดงนะ ที่ขุดพบในเปลือกโลกนะครับ ตามรูปภาพ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือยังไม่ได้ผ่านการถลุงนะครับ ทีนี้เขาก็ไปทำการสกัด สกัดโลหะก็คือการถลุงนั่นเองนะครับ การถลุงเพื่อเอาแร่นะครับ เอา ออกไซด์ออกนะครับ เอาออกไซด์ที่ติดมากับแร่นะครับ สกัดออกไปนะครับ เมื่อได้แร่บริสุทธิ์แล้วเนี่ยนะครับ เขาก็นำผลิตภัณฑ์นั้นนะครับ มาขึ้นรูปนะครับ หรือว่าทำเป็นผลิตภัณฑ์เช่นท่อและสายไฟต่างๆครับ อันนี้พูดถึงทองแดงก่อนนะนะครับ อ่า เมื่อได้ผลิตภัณฑ์แล้วก็มีการใช้งานถูกต้องไหมครับ ก็ใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ ตามระยะเวลานะครับ เมื่อการใช้งานเนี่ยใช้ไปนานๆก็เสื่อมสภาพนะครับ มีการเลิกใช้งานหรือว่ามีการ สึกกร่อนนะครับ สึกกร่อนนะครับ ตามกาลเวลานะครับ มีการใช้งาน ก็จะสิ้นสุดอายุของการใช้งานผลิตภัณฑ์นั้นๆ ถูกต้องไหมครับ เหมือนเราใช้งานผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย เมื่อถึงคราวเราไม่ใช้แล้วเราก็ทิ้งนะครับ ขายต่อนะครับ พวกรับซื้อเศษขยะก็นำไปรีไซเคิลนะครับ อ่า ก็กลับมาสู่วงจรเหมือนเดิมครับ นำไปรีไซเคิล เขาก็ต้องเอาไปถลุงอีก ถูกต้องไหมครับ อันนี้เป็นภาพนะครับ เอ่อ เขาเรียกว่าทาง เอ่อ เขาเรียกอะไรสูตรเคมีนะครับเนี่ยในเรื่องของการเกิดสนิมนะครับอ่าก็ไม่ได้เก่งเรื่องเคมีนะแต่ว่าเอาภาพขึ้นให้ดูครับว่าการเกิดสนิมเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับอากาศน้ำโลหะนะครับเหล็ก การผุกร่อนของโลหะที่พบบ่อยในชีวิตประจำวันนะครับได้แก่เหล็กเป็นสนิมนะครับ สนิมเหล็กเป็นออกไซด์ของเหล็กนะครับซึ่งเกิดจากสาเหตุหลายประการเช่น การที่อะตอมของโลหะ ที่ถูกออกซิไดซ์แล้วรวมตัวกับออกซิเจนนะครับในอากาศเกิดเป็นออกไซด์ของโลหะนั้นเช่น สนิมเหล็ก สนิมทองแดงสนิมอลูมิเนียม การเกิดสนิมนะครับมีกระบวนการที่ซับซ้อนมากนะครับและมีลักษณะเฉพาะตัวดังนี้หนึ่งนะครับการผุกร่อน ของโลหะ คือปฏิกิริยาเคมีที่เกิดระหว่างโลหะกับภาวะแวดล้อมโลหะกับภาวะแวดล้อมนะครับ สอง ภาวะแวดล้อมที่ทำให้ผุกร่อนก็คือความชื้นออกซิเจน นะครับความชื้นออกซิเจนหรือความชื้นกับอากาศนั่นเองนะครับ สาม ปฏิกิริยาเคมีที่เกิดการผุกร่อนนะครับเป็นปฏิกิริยารีด็อกนะครับก็คือ สามจุดหนึ่ง ครับโลหะที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับ สอง ก็เกิดจากสภาวะแวดล้อมของอิเล็กตรอนนะครับทำให้เกิดปฏิกิริยานะครับรีดักชันรวมตัวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูรูปภาพนะครับการเกิดสนิมของชนิดนั้นอันนี้เป็นทองเหลืองนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นสนิมแดงนะครับ เป็น สนิมของทองแดงนะครับก็คืออย่างที่บอกข้างต้นนะครับมันจะแยกของใครของมัน นี่แล้วก็เริ่มเป็นสนิมคลอไรด์นะครับสนิมเขียว สีดำนะครับนี้เป็นเงินนะครับเป็นเงินนะครับอ่าเป็นโลหะเงินสนิมออกสีดำนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของตะกั่วก็มีนะครับสนิมดำ สรุปครับออกไซด์คือสนิมของแร่โลหะนั้นๆนะครับ องค์ประกอบคือโลหะความชื้นอากาศถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งย่อมไม่เกิดสนิมแน่นอนถูกต้องไหมครับ แล้วปัจจัยทำให้เกิดก็คือสภาวะแวดล้อมนั่นเองนะครับสภาวะแวดล้อมคือทำให้เกิดสนิมมากน้อยนั่นเองถูกต้องไหมครับ บางทีเก็บไว้ที่ไม่ได้อับชื้นที่ไม่โดนน้ำเนี่ยการเกิดสนิมก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วคำถามคือจริงหรือไม่ครับออกไซด์มาก อายุของโลหะมาก ออกไซด์น้อยอายุของโลหะน้อยนะครับก็เก็บเป็นข้อคิดกันนะครับอ่า จบบริบูรณ์ครับผมง่ายๆวันนี้รวดเร็วนะครับวันนี้ เอาแค่นี้พอสวัสดีครับ